เบ็ดให้หน่อย
ไปไหน
อันนี้นี่นี่
ออกเลย
เอาเว้ย แม่งมีตัวแม่งรอน้ำไอ้สัส รอแดกหัวน้ำขึ้น ตะขอตะขอ
ไหนขออ่ะ
ตะขอพี่อินซี
ก็บอก
อินซี
อ๋อเขาตัวเราพี่ อ่ะมา
เดี๋ยวพัน ด้วย เดี๋ยวพันกันกันต้องเก็บแล้วก่อน
เย็นนะเนาะ
เย็นเป็นน้ำแข็งอะผมอะไม่ต้องห่วงอะ
ลองดึงเรือถอยหลังมาเลยนะ
มันมันจับลาวาแล้ว จากเรือหนี
ปลามีตัวแต่แม่งรอน้ำไอ้เหี้ยแม่ง แดก ไม่กล้าเล่นแรงเดี๋ยวไม่รู้มันติดมากติดน้อย
ใส่ครบเดียวพอแล้ว
โอ้สบายเลยพ่อถ้าได้ครบเหยื่อหมดนั่นนะ ไม่โบนะครับ <laughs> เอาให้ขึ้นก่อนเถอะ เกี่ยวให้ดีดา รู้จักอินทรีไซส์ห้าหกโลไหม ฮะ
มันไม่วิ่งออกเลยเหรอ
ลากแรง ลากแรงมากวิ่งไงผมว่ามือกดไว้อ่ะ เนี่ยนิ้วพองเลยเนี่ย
ไม่ลอย
โอ้โหลอยคู่เวลาเวลาขับเรือมันขับลำบากพี่มันพัน ลอยตัวเดียวให้แม่งแดกเถอะ ทีเดียวให้อยู่เลยนะ ไม่ต้องสนใจหลังเหลืองท้องเทิงเอาหมด
ถึงไหนแล้วอ่ะ
เห็นตัวยัง
เห็นเลย
ไปอีกแล้ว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 
บ้านเรา
โอ้ยแม่งใหญ่เว้ยแม่งไม่ขึ้น ทำไมมันไม่ขึ้น ขึ้นมา
แผลว่ะมันแผลเลย
ไม่ผมกลัวว่าผมกลัวว่ามันติดน้อยไง กลัวเบ็ดง้างอ่ะคราวที่แล้วอ่ะ มันไม่ยอมขึ้น
เห็นเลย
เห็นยัง
ต้องเห็นเลย
อืมอืมอืมเย้ยตกใจ
ขึ้นข้างไหน
เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นน่ะ ใจเย็นใจเย็นพี่กดดันชิบหายเลย ดูดิแม่งออกออกอย่างเดียวเลยลงอีกแล้วไปอีกแล้ว
ปลาปลาเราเหลือหายใจแล้ว
นี่อุ้ยขาวจั๊วเลยอุ้ยมาล่ำเลยพี่เปิ้ล อืมยังใหญ่อะ
ช่อนทะเล
โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา เอาโอ้โห ขาขาโอ้ยเป็นไงไอ้บิ๊ก ร้องสิจ้ากันร้องสิจ้า
เต็มปาก
นะจ้ามันจะไปยากอะไรเฮ้ยเอ้ย แจ๋ว
เข้าตา เบ็ดเข้าตาตัว
แจ๋ว นี้ไม่มีหลุดมัดปากติดแน่นเลยพี่ พี่ครับผมขอมีดในห้องนะ เดนเดี๋ยวเดนเลือดเลย โอ้โหทางนี้ไม่มีหลุดมัดปากอย่างนี้นี่ครับ เป็นที่คลองด่าน แจ๋ว เต็มเต็มอยู่ในตะกร้า ใหญ่เบิด